ปตท.พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ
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 ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Wake Up Thailand นะครับพบกันอีกครั้งที่นี่ทาง Voice TV นะครับตื่นมารับอาหารสมองเปิดมุมมองใหม่ๆนะครับสวัสดีครับคุณชูวัฒน์สวัสดีครับอาจารย์พิษครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับมีหลายๆเรื่องนะฮะ
วันนี้น่าจะขอสัก5 ชั่วโมง
ครับอาจารย์พิษไม่ได้เล่นหุ้นใช่ไหมฮะ
รู้สึกข่าวเยอะเหลือเกิน ไม่ฮะ
อ๋อ
ครับ
คุณชูวัฒน์ผม
ครับ
เล่นนิดหน่อยอะสิฮะ
ก็ติดตามฮะ
เป็นยังไงครับเป็นยังไง
ติดตามหุ้นตกนะฮะ ก็หุ้นตกฮะผมก็ไม่รู้จะมานั่งเสียเวลาวิเคราะห์อะไรกันมากในรายการเรื่องหุ้นตกแต่ว่าเดี๋ยวให้อาจารย์ศิโรตม์แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้แล้วกันเพราะว่าคนเขาบ่นกันเยอะว่าหุ้นตกเพราะอะไรอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราต้องให้คำอธิบายนิดนึงแต่มันเป็นเรื่องเดิมๆ
มันจะมีคน
แต่เป็นคำอธิบายชุดเดิมนะฮะฟังกี่ช่องกี่ช่องก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมฟังแล้วเบื่อเหมือนกัน
แต่จะ
ครับ
ใหญ่เรื่องหุ้นตกผมคนนอกมันก็จะมีอยู่2ข่าวส่วนใหญ่ก็ข่าวแรกก็จะเป็นหุ้นตกแบบว่าหาเหตุผลว่าหุ้นตกทำไม
ฮะ
ใช่ไหมแล้วก็อีกข่าวหนึ่งส่วนใหญ่จริงๆที่คนอยากรู้จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้อยากรู้ว่าหุ้นตกทำไมเขาอยากรู้เมื่อไหร่หุ้นจะขึ้น
ครับ อืม
ใช่ไหม
ฮะ
คือจะตกไปถึงเมื่อไหร่จะได้ซื้อนะครับ
ใช่ใช่ก็
ครับแต่ภาพมันหวือหวาจริงๆฮะ 2-3 วันที่ผ่านมา
เข้าไปผิดจังหวะกันเยอะเหมือนกันนะฮะบางทีคิดว่า ต่ำสุดแล้วยังไม่ต่ำสุด
ครับช้อนหักสำนวนก็คือช้อนหักเพราะคนกะจะไปช้อนใช่ไหม
ครับ
ฮะ
นะฮะ ดู อาจจะตกอีกก็ได้นะฮะ
นะฮะ
ต้องระวังนิดหนึ่งแต่ว่าคือน่าสนใจว่าผมดูหน้าของกรุงเทพธุรกิจเนี่ยเรื่องเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยมันก็มีเรื่องหุ้นเรื่องอะไรพวกนี้ด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่อง เงินบาทด้วยปรากฏว่าแบงก์ชาติฮะ
ยังไง
เข้าไปแทรกแซงฮะ
ครับ
เพื่อเข้าไปแทรกแซงแล้วนะเมื่อวานนี้เพื่อผู้ว่าบอกเลยบอกว่า
ไม่ให้เงินมันอ่อนเกินไป
เพื่อไม่ให้เงินบาทมันอ่อนเกินไป เพราะว่าตอนนี้มันมีกระแสเงินทุนไหลออกนะครับผมแค่เปิดประเด็นนี้ให้เห็นว่า
ตกลงว่าสรุปว่า เวลาเขาเข้าเขาก็เข้าเลยไม่ต้องไปร้องไม่ต้องไปเรียกร้องจากเขา
ใช่เขาจะทำเองแต่ว่าคือผมเราจะบอกว่ามันกลับมาอ่อนละ ก็แล้วก็เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวไปถามคุณกิติรัตน์
ครับ
ถามคุณกิติรัตน์ว่าอย่างนี้ดีไหมคุณกิติรัตน์บอกไม่ดี เพราะว่าถ้าอ่อนมากเนี่ยมันกระทบผู้นำเข้า
ใช่ คือพูดจริงๆนะครับผมไม่ได้เห็นว่าคุณกิติรัตน์กับคุณประสานเนี่ยเขาเห็นแตกต่างกันเลยเขาหลักๆก็คือว่าเขาก็ต้องการให้มันอยู่ในระดับประมาณ30นั่นแหละ
อืม
ใช่ไหมอย่าให้มันแกว่งไปขึ้นลงเร็วเร็วลงลงเร็วอะไรเงี้ยมันจะ
ครับ
ไม่มีเสถียรภาพ
อืม
ผมก็เห็นเขาพูดเหมือนกันเพียงแต่ว่า คนดูแลต่างกันคนหนึ่งดูแลด้านดอกเบี้ยด้านแทรกแซงอีกคนดูแลเรื่องนโยบาย
อืมอืม
ไม่รู้นะฮะพวกนี้ผมตีคัวาม
ม นออกมาก็เหมือนกับว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ยังสามารถทะเลาะกันได้ในมุมของสื่อ
ใช่ ใช่
นะฮะ นะสนุกสนุก
สรุปว่ามันดีไม่ดีเงินแข็งเงินอ่อนผมฟังมาตั้งแต่เด็กนะ
เขาบอกเสถียรดีที่สุดนิ่งๆจะได้ไม่ต้องมีปัญหากัน
ครับ
แต่ว่าถ้ามันไม่เสถียรเดี๋ยวมันก็ต้องไปหาจุดใหม่ที่ให้มันเสถียรอยู่ดีใช่ไหมสมมติวันหนึ่งวันหนึ่งมันตกไปกว่านี้ทุกคนก็
ใช่ถูกต้องฮะ
รัฐบาลก็ต้องออกมาบอกว่าให้ไปยอมรับอีกตัวหนึ่งอยู่ดี
อืม
ใช่แต่ว่า
ใช่ไหม
คือกว่า ระยะที่มันกว่าจะเสถียรเนี่ยมันนานแต่ถ้าเกิดว่าแบงก์ชาติเข้าไปแทรกแซงเนี่ยมันจะทำให้ระดับการเสถียรมันอยู่คงที่เหมือนกองทุนน่ะ
อืม
มันก็ต้องมีกองทุนเข้าไปแทรกแซงเรื่องน้ำมันใช่ไหม
ครับ
ให้ดีเซลมันอยู่ที่30 บาทอยู่ตลอดเวลา
อืม
เพราะการอยู่ที่30 บาทในกรณีน้ำมันฮะมันคาดการณ์ได้ว่าต้นทุนเท่าไหร่แน่จะขาดทุนหรือจะอะไรแต่ว่าถ้ามันไม่อยู่ที่ 30 บาทเนี่ยมันไม่รู้ว่าจะขาดทุนหรือเปล่าหรือกำไรหรือเปล่า
อืม แกว่ง
นั่นคือสิ่งที่รัฐบาลแนะนำนะ
ครับ
อย่างน้อยตอนนี้ก็ข่าวดีใช่ไหมเพราะว่ากองทุนนั้นบวกแล้วใช่ไหมเหมือนว่า
ฮะให้
ใช่
2-3 วันที่ผ่านมารู้สึกว่ากองทุนบวกแล้ว
ครับกรณีน้ำมัน
ก็เราก็ยังพอมีหน้าตักอยู่บ้าง
ครับ
นะครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ น่าสนใจเรื่องใหญ่เหมือนกันคือรัฐบาลส่งสัญญาณอาจจะลดราคาของ การจำนำข้าว
อืม
ไม่รู้ว่าจะเอาจริงแค่ไหนแต่ว่ารองนายกกิติรัตน์ ก็เปรยว่าอาจจะ
ครับ
ลดได้แต่ว่ายังไม่มีมติอะไรออกมา
แต่ว่ากระแสของคนที่เป็นชาวนาไม่ได้เรียกร้องเรื่องตัวเลขมาตั้งแต่แรกเนี่ยแหละครับ
ครับ ดูเหมือน ครับ
คือเขาก็เรียกร้องให้มีการจำนำ
เขาเรียกร้องให้มากกว่าหมื่นแค่นั้นแหละ
มากกว่าหมื่น
ฮะ
รัฐบาลนี้ก็ให้เต็มที่ 15,000 ตอนเป็นตั้งแต่ช่วงหาเสียงเลย
ให้เขาเยอะไป
ครับ
นะฮะก็แล้วแต่มุมมองแต่ว่าอันนี้รู้สึกเป็นประเด็นที่รัฐบาลเริ่มขยับนะฮะ
ก็ดูเหมือนเขาส่งสัญญาณละ
ก็คงมีผลหน่อยว่าลดตัวเลขขาดทุน
ครับ
ถ้าดูเล่มอื่นเนี่ยก็ยังเล่นอันนี้ยังเล่นแรงอยู่โพสต์เดย์ยังเล่นแรงก็คือบอกว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยจะเสกตัวเลขข้าว นะฮะแข่งกับกระทรวงการคลังซึ่ง คุณสุภาปิยจิตติเขาปิดบัญชีมันออกมา 200,000 กว่าล้านเนี่ยแต่ว่าอันนี้พูดง่ายนี่คือกล่าวหาเลยว่าตัวเลขพาณิชย์เนี่ย ปลอมขึ้นมาค่อนข้างแรง
คือเวลาสื่ อเล่นคำว่าเสกตัวเลขเนี่ยนะอย่างกับว่ามันเสกกันง่ายนะฮะคือการตรวจสอบบัญชีนะมันละเอียดยิบเลยนะฮะ
ฮะ
ว่าเพราะว่าตัวเลขคุณไปเปลี่ยนตัวหนึ่งเนี่ยมันไปกระทบอีกตัวหนึ่งเพราะมีผู้ตรวจสอบบัญชีเนี่ยนะเขาโกงกันลำบากมากเรื่องการตรวจสอบบัญชีนี่มีสถาบันรับรองมีอะไรรับรองเป็นจรรยาบรรณยิ่งกว่าจรรยาบรรณแพทย์อีก
อืม ฮะ ฮะ
คุณเป็นนักการเมืองมีสำนักงานผู้สินคุณก็ต้องมีผู้ตรวจสอบ
ครับ
กำกับอีกทีมันการเสกตัวเลขนี่เป็นเรื่องที่ยากและแทบจะเรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลย
อืม
แต่ว่าเขาอธิบายว่าทำไมตัวเลขคลังและพาณิชย์จึงแตกต่างกันอันนี้น่าสนใจ
ครับซึ่งเดี๋ยวคงจะมีการชี้แจงกัน ในประเด็นนี้ เรื่องใหญ่ ที่ยังเป็นข่าวใหญ่อยู่เนี่ยนะฮะ ก็ยังหนีไม่พ้นเรื่องของคุณเอกยุทธ์อัญชันบุตร
ครับ
นะฮะถ้าดูในเล่มต่างๆผมดูในไทยโพสต์เนี่ยเขาพาดหัวอย่างนี้เลยบอกว่าฆาตกรรมอำพราง
ครับ
นะฮะอันนี้ก็ทำให้เขาจน คนเข้าใจไป อย่างหนึ่งเลย นะครับฆาตกรรมอำพราง
ครับ
ก็
จริงๆหมอพรทิพย์ก็ไม่ได้พูดแบบนั้นนะฮะ
คราวนี้บางกอกโพสต์เมื่อกี้ที่อาจารย์พิษหยิบขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เอกยุทธ์ lawyer blast cops นะฮะ
ครับ
ทนายของเอกยุทธ์นั้น
ครับ
ว่า ต่อว่าตำรวจ
ครับ
ครับเรื่องกระแสของคุณเอกยุทธ์เนี่ยมันวันนี้เนี่ยกลายเป็นเรื่องที่เริ่มน่าสนใจขึ้นอีกมุมหนึ่งก็คือว่า คนที่ยังหยิบเล่นต่อก็เล่นแรงขึ้น
ฮะ
ส่วนคนที่ไม่เล่นก็ไม่เล่นแล้ว
ครับ
นะครับเริ่มมีสื่อที่ไม่เล่นแล้วนะครับเนชั่นนี้ไม่เล่นเรื่องคุณเอกยุทธ์แล้วนะครับน้อยลงนะครับในหน้าหนึ่งไม่มีไปอยู่ในหน้าในแต่ว่า
ก็
ก็ยังจะไปมองในเรื่อง ก็คือตอนนี้นี่คงไม่สามารถพิสูจน์อะไรกันแล้วนะครับเพราะว่านิติเวชก็พิสูจน์ได้แค่ว่าเป็นคุณเอกศพคุณเป็นคุณศพคุณเอกยุทธ์หรือเปล่าและ ตายด้วยการกระทำอย่างไร
ครับ
แต่นิติเวชตอบไม่ได้ว่าใครสั่งฆ่า
เพราะนิติเวชไม่ใช่มีหน้าที่ตอบว่าใครสั่งฆ่า
แต่สังคมต้องการรู้ว่าใครสั่งฆ่าเพราะสังคมเชื่อว่าเป็นการสั่งฆ่าจากข่าวที่พยายามปั้นกันตอนนี้
ครับ
ใช่ไหม
แล้วตอนนี้ ก็ตำรวจก็พยายามปิดคดีอยู่นะครับตำรวจพยายามปิดคดีอยู่แล้วก็ในขณะที่ก็มีคนจำนวนเยอะที่บางทีถ้าคุยด้วยเขาจะถามว่ามันไม่มีข่าวเรื่องอื่นบ้างหรือไร
ฮะ
นะมีแต่ข่าวเรื่องคุณเอกยุทธ์แต่ว่ามันก็ยังมีความคืบหน้านะฮะคือทางยังมีผู้ต้องหาอีกรายหนึ่งที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามหาตัวนั่นก็คือคุณสุทธิพงษ์พิมพิสาร หรือเบิ้มนะฮะซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการหลบหนีคดี ซึ่ง คนคนนี้เนี่ย ไทยรัฐบอกว่าลากตัวได้แล้ว
ครับ
นะครับแต่ถ้าดูเล่มอื่นเนี่ยตำรวจบอกว่า
ยัง
ยังไม่สามารถได้ตัวมานะฮะอันนี้เป็นผู้ต้องหาอีกรายหนึ่ง ซึ่งเข้ามาช่วยคนขับรถของคุณเอกยุทธ์
ครับคนนี้เป็นคนที่ก่อเหตุที่กรุงเทพ
นะฮะแล้วก็คนนี้เนี่ยซึ่งตำรวจเขาบอกว่าถ้าได้ตัวมาจะช่วยในการปิดคดี ได้อย่างมาก นะฮะ
ครับ
ครับ
นี่เขาพาไป ทำแผน
เมื่อวันทำแผนใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วครับ
ทำแผนก็ทำให้เห็นภาพฮะจริงๆทำแผนนี่ผมไม่แน่ใจว่าในกฎหมายมีหรือเปล่าแต่ก็ทำให้เห็นภาพว่ามัน มีการฆาตกรรมกระบวนการเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยนะก็เมื่อวานก็ตำรวจก็ไล่ทีละฉากทีละฉากออกมาว่าเป็นยังไง
ครับก็ไปทำแผนที่สนามบินสุวรรณภูมิด้วยนะฮะไปที่จุดโดดหนีด้วย แล้วก็ ที่ระบุมาชัดเจนในระดับหนึ่งก็คือเรื่องของการขาดอากาศหายใจซึ่งเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้คุณเอกยุทธ์นั้นเสียชีวิต จากการ ตรวจสอบ ทางแพทย์นั้น พบรอยบาดแผลเล็กน้อยที่บริเวณใบหน้าหัวเข่าข้อมือแล้วก็ปลายมือทั้งสองข้าง แต่ไม่คิดว่าจะเป็นการทุบตีอันนี้ก็รอให้พนักงานสอบสวนดูอีกทีว่าเกิดอะไรขึ้นส่วนศีรษะไม่มีร่องรอยบาดแผล อวัยวะไม่พบว่ามีกระดูกหักนะฮะอวัยวะภายในปกติไม่พบเศษอาหารในกระเพาะอาหารแต่แพทย์ได้เก็บตัวอย่างอวัยวะภายในร่างกายเพื่อมาหาสารพิษอย่างละเอียดแต่ว่าที่สรุปก็คือเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจอันนี้เป็นข้อสรุปของทางแพทย์
ครับ
นะฮะ
ซึ่ง มันยังไงอะฮะสุดท้ายเรื่องคุณเอกยุทธ์เนี่ย ผมว่ามันยังไงล่ะ มัน ไม่รู้จะใช้ศัพท์ยังไงว่าคุณเอกยุทธ์ในช่วงหลังเนี่ยแกมีชีวิตในลักษณะของการ ทำให้คนเชื่ออะไรบางอย่าง ใช่ไหมซึ่งก็พิสูจน์ไม่ได้ในหลาย ๆ เรื่อง
อืม
ฉะนั้นเมื่อแกตายเนี่ย อิทธิพลนี้มันก็ยังมีอยู่ก็คือถามกันง่ายๆคุณอยากให้คุณเอกยุทธ์ตายเพราะอะไร
อืม
นี่คือสิ่งซึ่งหลังจากวันนี้ไปแล้วเนี่ยเรื่องใหญ่อยู่ตรงนี้
ใช่
คือคนก็จะคิดกันไปตามที่ไอ้ อคติหรือความคิดที่มีอยู่ในหัวตัวเองว่าคุณเอกยุทธ์นั้นเสียชีวิตเพราะอะไรเพราะใคร
ใช่ไง ก็คือถามง่ายๆสื่ออยากให้คุณเอกยุทธ์ตายเพราะอะไรสังคมตอนนี้อยากให้คุณเอกยุทธ์ตายเพราะอะไรเพราะว่า จากการพิสูจน์อะไรทั้งหมดเนี่ยมันไม่ตอบความคาดหวัง
ครับ
ของคนเท่านั้นแหละ
คือ
นะ
คุณเอกยุทธ์เนี่ยเป็นคนที่คนรู้จักดีใช่ไหมโดยลีลาโดยการใช้ชีวิตแล้วก็โดยบทบาทที่ผ่านมามันก็จินตภาพที่มีต่อ
ครับ
คุณเอกยุทธ์เนี่ย
อืม
มันจะต้องเป็นฉากบู๊ล้างผลาญอ่ะ
อ่า
ครับ
คือตายง่ายอย่างนี้มันไม่น่าเชื่อ
อืม
ครับ
นั่นคือเอาตามหลักการที่ไทยอินไซเดอร์
ผมว่า
พูดถึงว่าในวิธีการ
โลกนี้มันซับซ้อนมากไงในไทยอินไซเดอร์
ใช่เพราะฉะนั้นคือเหมือนว่า
ทุกอย่างมัน full of conspiracy
แม้กระทั่งเรื่องของการเสียชีวิตคุณเอกยุทธ์ก็เป็นเหยื่อของหลักความคิดแบบนั้น
ใช่
ให้คนนั่งคิดว่ามันต้องมี conspiracy
อ่า
ครับ
ซึ่งจริงๆมีหรือเปล่าก็
ยังไม่รู้
อาจจะไม่มีวันรู้เลยก็ได้นะฮะถ้าจะเอาหลักการว่า conspiracy นั้นอาจจะเกิดขึ้นได้กับทุกเรื่อง
ข้อคำถามก็คือว่าถ้าคุณไม่เชื่อตำรวจเนี่ย คุณจะต้องมีองค์กรอะไรอะฮะให้เชื่อ
ฮะ
เพราะว่าเท่าที่อ่านจากหนังสือพิมพ์อย่างหนังสือพิมพ์ซึ่งพยายามทำให้เราเชื่อในทางอื่นเนี่ย
ครับ
ครับ
ก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไร
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับคือก็ต้องไปดูหลักฐานแล้วก็ พฤติกรรมที่เกิดอ่ะตัวซึ่งโอเคฮะคนก็ตั้งข้อสงสัยได้เว้ยเอ๊ะหลบหนีแล้วยังไงเอ๊ะเงินสดมาจากไหนเอ๊ะคือก็ตั้งได้แล้วถ้าเกิดตำรวจตอบได้ก็ต้องเชื่อฮะผมคิดว่าถ้าตอบได้แล้วเป็นเหตุเป็นผลก็ต้องเชื่อ
อืม ครับ
ยังผมอ่านแล้วผมก็ยังมีข้อสงสัยนะฮะว่าเอ๊ะ ผู้ต้องหาที่ชื่อเบิ้มเนี่ย
ครับ
ขึ้นไปอยู่ในรถได้ยังไงโดยที่คุณประยุทธ์ไม่เห็นไอ้คุณที่เอกคุณเอกยุทธ์ไม่เห็น
ฮะ
อย่างเงี้ยเป็นต้นก็ตั้งคำถามได้ฮะ
ครับ
ครับ
คุณเอกยุทธ์ฮะโทษทีไม่ใช่คุณประยุทธ์ฮะ
ครับครับคือแต่ว่าคนที่บอกว่าควรอย่ารีบปิดคดีเนี่ยนะฮะคือแพทย์หญิงพรทิพย์
ครับ ครับ
ครับ
โรจนสุนันท์นะฮะ
ครับ
ท่านบอกว่าคือคุณเอกยุทธ์เนี่ยถือว่าเป็น เป็นตัวอย่างของคนที่สู้กับอำนาจรัฐจะเป็นฝั่งอะไรก็ช่างแต่เมื่อมีการตายเจ้าหน้าที่รัฐและการเมืองต้องระวังระวังต่อการเข้าไปก้าวก่ายระวังต่อการที่ทำให้เห็นว่ามันไม่มีการดำเนิน การให้สิ้นสุด คือ แพทย์หญิงพรทิพย์เตือนว่าการทำคดีต่อหน้า จอโทรทัศน์เนี่ยเป็นเรื่องที่มันต้องทำอย่างระมัดระวังเพราะว่าตอนนั้นคือออกมาแถลงวันแรกจำได้ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็มีการเปลี่ยนการ ให้คำสารภาพเนี่ย
ครับ
หมอพรทิพย์เขาให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้เขาก็ยกตัวอย่างว่าเหมือนตำรวจพยายามที่จะโชว์ผลงานอะ
ครับอย่างเร็ว
แล้วรีบแล้วเดี๋ยวพอรีบปิดคดีเดี๋ยวปรากฏว่าอ้าวดันไม่ดูข้อมูลครบถ้วน
ครับ
เดี๋ยวก็เสียคดี
แต่ว่าถ้าคุณหญิงพรทิพย์พูดอย่างนี้นี่ในทางบวกเนี่ยก็นำไปสู่การร่วมกันคิดนะครับว่าในอนาคตเนี่ยมันก็คงต้องมีกฎระเบียบเหมือนกันว่าไม่ให้ตำรวจ
ครับ
ใช้วิธีการแบบนี้
อืม
ครับ
ก็คือในการสืบสวนสอบสวนต่างๆก็ควรจะมีเพื่อความน่าเชื่อถือของตำรวจเอง
ฮะ
นะครับเพราะว่าผมเคยไปฟังงานวิจัยบางอันมาเนี่ยบางอย่างมันเป็นเรื่องอย่างนี้จริงๆเช่นอะไรล่ะเรื่องยาบ้าอย่างเงี้ย
ฮะ
มันเป็นเรื่องวนเวียนว่าจะมีผลงานเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็โชว์กัน
ต้องมาโชว์แล้วมากองโชว์
คือคนที่รู้เรื่องว่าทำงานกับหน้าข่าวกับหน้าสื่อเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยคุณหมอพรทิพย์เขารู้ดี
ครับ ครับ อืม
เรื่องนี้เพราะว่า คุณหมอพรทิพย์ในแต่ก่อนเนี่ยสื่อจ้องตลอดแล้วคุณหมอพรทิพย์ก็ต้องแถลงตลอด
อืม
แล้วจริงๆตำรวจยุคนี้ก็ทำงานหน้าสื่อจริงๆเช่นมีข่าวอะไรก็ต้องพยายามจะโชว์
ฮะ
อันนี้เป็นเรียกได้เป็นธรรมชาติของตำรวจเลย
ครับ
สิ่งที่หมอพรทิพย์พูดเนี่ยก็คือว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวพันกับตำรวจแล้วก็ผู้ถืออำนาจทั้งหมดทำให้ประชาชนครหาได้ว่าปัจจุบันรัฐไทยเป็นรัฐตำรวจ
อืม
ประเด็นนี้บางสื่อเอามาพาดหัวซึ่งผมอธิบายอย่างนี้คือสิ่งที่หมอพรทิพย์เนี่ยหมอพรทิพย์เป็นเรียกว่าเป็นผอ.คนแรกของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ครับ
ทีนี้คือสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเกิดขึ้นมันมีสถาบันนิติเวชกับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยเกิดขึ้นภายใต้กระทรวงยุติธรรมไม่ได้ขึ้นกับตำรวจเพื่อจะคาน ในเรื่องของหลักฐาน
อ่า
กับตำรวจ
อืม
เพราะกลัวตำรวจจะเร่งปิดคดี
เป็นอิสระ
อืม
นะครับ
ที่นี้ซึ่งก็เริ่มโดยรัฐบาลพรรคไทยรักไทยนี่แหละฮะปรากฏว่ามันไปไม่ได้เพราะตำรวจไม่ยอม
อืม
มันทำงานลำบากเพราะนิติเวชมันควรจะอยู่สังกัดตำรวจมันก็เลยขัดแย้งกันมาตลอดแล้วทำให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่ได้รับงบประมาณไม่ได้เติบโตขึ้นแล้วก็ไม่ได้แยกกระบวนการยุติธรรมออกจากกันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวสักทีนะครับ
อ่า อ่า
อืม
แล้วมันก็